วันที่ผมอยู่กับนายทองเกมเมอร์ผมอยู่กับเกมมวยปล้ำ 2K23 ครับผมวันนี้อยู่ในศึก rey mysterio ผมใครจะเป็นคนที่แข็งแกร่งครับผมเนี่ยเรคนไหนจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดผมประกอบด้วยเร 2022 2011 2009 2005 แล้วก็ rey mysterio จูเนียร์ผม แล้วก็ 2010ที่จริงมัน2000มันเขียนเลข9อยู่ที่จริงเป็น 2010แล้วเนี่ยดูผมเนี่ยมันจะมีเนี่ย9นี่10เอา 2010 ไปครับผม เร 2006 แล้วก็ 2008ผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม จะเดือดแค่ไหนอะ ไม่ต้องเปิดตัวผม ไม่ต้องมีการเปิดตัว
Battle Royal rules the last superstar remaining in the ring is your winner.
เลยอะ เอาผม
Attacks from all angles,
เร 2011 เจอกับทางด้าน
Alliances, and unexpected action from bell to bell.
ของ 2005 ผมโอ้ย
You gotta love a battle royal.
เรยังไง
Sharp elbow to the body,
2011 จัดการนะผม Sunset Flip
Elbow smash! Oh, right to the kidneys.
เลจูเนียร์นี่ลังกาหลังอะ ใส่เลทางด้านของ 2009 ผมเตะ
What a kick. Neckbreaker.
ต้องมีภาพต้องมีภาพ
Picture perfect drop kick. What a forearm.
ยังไงเลจูเนียร์เกือบหล่นนะ
Shifts it back onto him.
เร mysterio 2022 suplex ไอ้เทียมิโกรผมเฮ้ย เอามาเนี่ยโอ้ยแสงจ้าผมเฮ้ย
With a D.
แสงจ้าผมโอ้น่าจะบักโอ้หายแล้ว เอาจัดการนะผมยังไง ดีทีผมทางด้านเด2009อะใส่ทางด้านของ 2006 facebuster เล
Snapmare.
2022เฮ้ยยังไงเรียบร้อยผมไปซะแล้วผมเล 2005 ผม
Rey Mysterio has been eliminated. Here we go.
ไปซะแล้วผมเล 2005 โอ้โห
DDT. Kick. We could have an elimination here.
คุณไม่ได้ไปต่อผมเล 2005
Rey's instincts on display.
ยังไงผมเล 2012 จะจัดการทางด้านของ เล 2008แล้ว ต้องหันไปดูจอข้างๆฮะไม่งั้นไม่รู้เรื่องฮะ
Look out.
ยังไงไม่ยอมฮะ moonsault rey mysterio จูเนียร์จัดการทางด้านของ เร 2011ฮะ
What's Rey formulating here?
ยังไงฮะ
And down with the suplex.
มาเลย 2006ยืนโดคนเดียวผมมาหมุนเล่นเอ้ยเฮ้ยไปซะแล้วผมโอ้ยเล 2009วะเอ้ยเล 2010
Picture perfect
ไปซะแล้วผมเล 2010 ไปซะแล้วโอ้โห
Yeah. Oh, jaw shattering.
เอาฮะ
Oh, and Rey Mysterio connected nicely right there.
เล 2009 เจอกับทางด้าน ของ 2006ครับผม
Landed face first. Got him set up in the corner with Rey.
ส่วนเลทางด้านของ 2008 เจอกับ 22
Right to the leg. Boom, a forearm smash.
ต่อย
Oh, and he had Rey's number there.
ทุบ ยังไงเอา 619 แต่ได้เราเล2011นะผม
Perfect position.
619เอา
Boom.
เจอขัดจังหวะก่อนนะผม
Strong kick. My goodness. Elbow smash.
แต่ผมยังไง
To the back of the leg. Then kick right to the
จัดการ DDT ผมทางด้านของ
DDT.
เล2011นะ DDT ใส่2022ครับผม
Jawbreaker.
โอ้ยพากยากแล้วเกินนะผม
Oh, this could be the end here. Got it scouted.
จำยากฮะไม่รู้เล2000อะไรฮะ
Elbow.
แต่ว่าเล2009กำลังจะไปผมยังไง
Boom! A forearm smash.
จะไปไหม
And Rey Mysterio connected nicely right there.
เล 2011 เจอกับ22ครับผม2006เจอกับ 2000ทางด้านของ
Out of trouble.
อะไรวะเนี่ย8
And what a hit. Placed into the corner.
ต้องหันไปดูจอข้างๆฮะ
Rey saw that coming.
ไม่งั้นจำไม่ได้ผมเลจูเนีย
Take
ควักเล2011ขึ้นมาผมโอ้กระโดดขย่ำอุ้ยเป็นฮอริเคนลาน่า
You hear that thud? Mysterio.
เฮ้ยเรียบร้อยผมไปซะแล้วผมเล 2008 อะ
Has been eliminated.
โอ้โห
Quick strike.
ไปอีกเกือบผมเล 2008อะ 2009อะ
Instincts on display. Forearm.
เหลือ5คนนะก็จะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดเลย เฮ้ยนี่จับเฮดบัตคู่22เจอกับทางด้านของ2009ผมนี่ถีบเต็ม
Oh, neck breaker.
เตะผมเฮ้ยเลจูเนีย
Justin.
เลจูเนียยังไงเลจูเนียโอ้โหเกือบหล่น
Oh, God, what an elbow.
ดีนะไม่มีใครไปตามอะไม่งั้นหล่นนะ
What a kick right to the hamstring.
เลจูเนีย ลากคอมาผม
He is delivering elbow after elbow.
เลซิโอ ตอนนั้น2009เจอกับ22 ต่อย
Using elbow as a
เตะนี่เตะคืน2009ครับผมเล2009เตะคืน ศอกกระแทก22
took advantage.
double stomp เลโจเนียเจอ2006ก็เตะพับนอก
Uh-oh.
เกี่ยวคอมาผมฮอริเคลาน่า เสียบคอล็อกจัดการดีทีทันของเลโอ้ย
Big forearm.
ภาคยากอะ
Oh, man, you can see
คอนเทนต์ใหม่อะเอ้ยยังไง ไปไหมเจอเกี่ยวคอลงไปผมโหเล2009จัดการทางด้านของ2011ลงไปแล้วอะ
Into this match. Yeah, Mysterio could be in danger of getting taken out here.
ตอน นี้เหลือมิสเตริโอ จูเนียร์กับ 2006 22แล้วก็2009ฮะ
And he had Rey's number there. This has become a
ยังไงเลออกมามึงไปซะไอเล2009เรียบร้อยผมเหลือ3คน
Been eliminated.
เหลือเลจูเนียร์2006แล้วก็2022ฮะ ใครจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด เอาอะเกี่ยวคอเป็นฮอริเคลาน่า
Across the face.
เอาอะเล2006เจอกับ22ฮอริเคลาน่าผม
Rey gets buried under another attack there.
พาง่ายหน่อย นะจังหวะนี้
Yeah, Mysterio looks fired up despite the toll this match has taken.
เตะพับ นอกเตะพับ นอกฮะเล 2022 จอเบเกอร์ เล2006ตัวตึงนะตัวตึง ลากคอมาผม ลากคอมายังไงเอาเจอศอกอะ
Mysterio counters quickly.
เอาอะ จับยกขึ้นเอาใส่ทีไมโก้ ท่าของเอ็ดดี้ฮะ ครั้งที่สอง
The WWE Universe is totally ready
แล้วก็เล่นงาน นี่ ครั้งที่สามผมโอ้ย
this right now.
เรย์มิสทีริโอจู เนียร์จับเวี
There he goes, right into the corner.
ยงอากับเถินมาเข้า เจอศอก
Oh, right in there.
จูเนียร์ โซ่เพลกเอาทีไมโก้ว่า ทรีไมโก้ผมโอ้ยเอาจ่าได้เลย22เนี่ย
Perhaps a trifecta?
ตัวตึงอะ
Amigo style.
สามครั้ง จับเล2006เวียงอากับเถินมาเข้า
This could be it.
เอาแล้วฮะ
Elimination time.
ยังไง จะไปไหม เล 2006 เอ้ยเอ้ยยัง
Look at him totally riding with the WWE Universe right now.
ไง เรียบร้อย ผมโอ้ย
Rey Mysterio has been eliminated.
เหลือ2 คนสุดท้ายผม เลจูเนียร์เวียงเล2022 อากับเถินมาเข้า
A possible elimination in progress.
ยังไง ยังไงเฮ้ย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  อย่าบอกนะเลจูเนียร์ เฮ้ย เฮ้ยยังไงไม่ยอมผม เล2022ไม่ยอมฮะ จัดการเลยผมมึงบังอาจใช้ไม้ฮะเกี่ยวคอซะเลย
Them in position. Here it comes.
619 ผมโอ้ย
He climbs into the ring.
619เรียบร้อยผม ทางด้านของเล2022ลากคอมา ลากคอเอามาโขกกับเถิดว่าเคิลแตกซะแล้วเจอ
What awareness seeing Rey coming.
ศอก ศอกคืน
Reversal after reversal. These two are ready for each other.
เด้ง เชือกไปผมถีบโอ้โหหลับ
This place is going insane. The ground beneath my feet is shaking.
ยังไงผมเลจูเนียเจอเลยลากคอมาผม เล 2022 บอกมึง
Battling to stay alive now.
ไป ไปเอานี้ ไปเอานี้ยังไง เรียบร้อยผมโอ้ย
Rey Mysterio with the win.
เล 2022ผมเป็นฝ่ายชนะผมโอ้ย
Here is your winner,
โอ้โหอะไรวะนี่โหดจัด
Mysterio.
ผมถ้าใครชอบคลิปนี้
This is a big win for them here and a must-win match.
คอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์ผม
A win like this always makes me happy.
กดติดตามผมเดี๋ยวเจอกัน ใหม่คลิปหน้าฮะ โอ้โหเล 2022 อ่ะเป็นฝ่ายชนะผม
I kind of want to hop in there and celebrate with them.
ไป